อ๋อพวกมึงวันนี้กูจะมารีวิวนี่ขนมอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น จาจังกัมมี่วุ้นสไตล์บะหมี่เกาหลีแบบว่าเป็นแบบมา เป็นแบบขนมมันนะเป็นอะไรไม่รู้พวกมึงมาดูกันเร็วนี่กูจะแกะแล้วนะ นี่พอแกะมาแม่งก็ให้ส้อมมาด้วยพวกมึงดูสิโอ้อันนี้เนื้ออันนี้ไข่ อันนี้ถั่วโอ้โห มีซอสให้ด้วยนะพวกมึง โอ้โอเคเลยกูก็เอาไข่ไปเล่นแล้วขอไข่พ่อคืนด้วย เอาคืนพ่อมาตอนนี้อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วมึงทำเลยแล้วกันรู้กูฮะ เอาบะหมี่ใส่ถ้วยลงไปเอาใส่ ใส่ถ้วยลงไปอ้าวว้าวเป็นยังไงบ้าง โอ้ยอ่ะไหนทดสอบการชิมสิว่ารสชาติเป็นยังไงอ่ะ อากาศ สงสัยจะอร่อยอร่อยไหม อร่อยไหมงั้นเอาไปเซตหนึ่งเลยอ่ะ หลังจากนั้นที่ให้ลูกกูไปเซตหนึ่งแล้ว เราก็มาผสมกันนี้ เอาล่นไปแล้วใส่เนื้อลงไป ใส่ถั่วลงไป เอาอย่าเพิ่งใส่ไข่นะมึงใส่ซอสลงไปก่อน เอาแล้วมึงนะกินใช่ไหมล่ะพวกมึง จึงมากเลย จึงมากเลย โปะไข่ดาวแล้วพวกมึงตอนนี้อย่าเพิ่งใส่ไข่ดาว มันมีนี่ทีเด็ดมึง อะไรไม่รู้ เป็นพงเหี้ยอะไรไม่รู้ อ่ะกูลองก่อน อ่ะไม่ใช่ไม่หักไม่ให้ดมขอให้แดก อ๋อมันเป็นป๊อปแปะพวกมึง โรยลงไปโรยลงไป แต่หมดเวลาแล้วพวกมึงเมียกูบอกจะหมดเวลาแล้ว โปะไข่ดาวลงไปพวกมึงเป็นอันเสร็จ เอา ตอนนี้กูคลุกแล้วดูลูกกูก็ตั้งใจกินมากตอนนี้เอาลองชิมดู ไปหาแดกเอาเองแล้วกันกูไม่บอกว่ารสชาติเป็นยังไงอร่อยไหมลูก อร่อยจบแล้วพวกมึง
อ้าว